ปวดเป็นดันสาวปวดอาทิตต์ตามมาด้วยพอออกสิจังไหนย้ำมากไกลๆไ,ได้บอกได้อให้เชื้อปรกากฏเนือยโยนเรายยดูซา,ยยยส,าสิจังไรบอกผอกลังมาจากสาคกคอนปาเซ่โมทนาปัจใจสาวฟันกีบโมทนาบุญนนำผอกลังได้อามีโศกมีใจสุขกายส,ส,สบายใจติดตามมาด้วยพอออกสิผอกซุกมาจากบ้านหไอหน้าคอมโมนาปัจบใจอะไรพผอกซุก สี 40, ่สิบพันกีบสาธูโภคนาสมได้รับแล้วมาจากบ้านหอยหน้าพงโพดเนาะพออ,อออกซุกเป็นโสดเป็นใสแล้วออกซุกเด้ติดตามมาด้วยไม่ออกซื้อไม่ออกซุกสวรรค์มาจากสวรรค์ละเขตขวามโมทนาตอนยอดบนเจ้าพันกีบมาสาตูเป็นโสดเป็นใจชุ่มใจส,สบายใจไม่ออกซื้อไม่ออกไม่ออกปูวะมาจากบ้านแก่ทงทง แกงโพเมืองสนามจมู์มุทนาปัจจัเจ้าวพันกีบไม่ออกปูงดานหน่อยสิจันไหนดอกแปง้งนางแปง้งต่อยหน,น่อยบนกรได้นาอแปง้งสีจีบสาทูคอยส่งให้ไซเบอร์ุก